สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 2 กรกฎาคม 2568 เช้านี้ 4 คาบสอนนักศึกษา ปวช 1/2 วิชาการวาดเขียนพื้นฐานนะครับ วันนี้แรงเงาหุ่นนิ่ง รูปทรงกลมและรูปทรง กระบอกเป็นรูปทรงกลมก็เป็นผลไม้เป็นแอปเปิล นะครับทรงกระบอกเป็นหุ่นแจกันสีขาวนะครับตอนนี้ครูกำลังร่างโครงสร้างของหุ่นนิ่ง ให้นักศึกษาดูเป็นตัวอย่างครับ การจับดินสอแบบคว่ำมือนะครับ การร่างโครงสร้างที่ถูกต้องนะครับโดยมีเส้นแกนกลางเส้นความหนาแล้วก็ เส้นความโค้งวงรีตามระดับที่ต่ำกว่าสายตาเสร็จแล้วก็เขียนแอปเปิลนะครับ จะสังเกตว่าหุ่นนี้ แอปเปิลจะมีสีเข้มกว่าหุ่นที่เป็นหุ่นแจกันสีขาวนะครับ ตอนนี้กำลังร่างโครงสร้างเสร็จก็ จับคว่ำมือแล้วก็จะแลเงารวมๆนะครับแสงจะเข้าขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็นเงาแลเงา layer น้ำหนักแรกเบาๆก่อนนะครับ ลงรวมๆก่อนให้ มีความรู้สึกว่าแสงเข้าขวามือ นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเงานะครับ เป็นการจับดินสอแบบคว่ำมือ นะครับดินสอก็จะ ไส้ดินสอก็จะไม่แหลมมากนะครับ ลงรวมๆก่อนนะครับ ให้มีความรู้สึกว่าตัวไหนอยู่ที่เงาตัวไหนอยู่ที่แสงนะครับ ตอนนี้เพิ่ม layer ที่2มีน้ำหนักเข้มขึ้นมาอีกนะครับ เริ่มมีมิติขึ้นมาแล้ว เริ่มมีเงา ที่เป็นเข้มกว่าเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เงาเน้นอยู่ซ้ายมือ นะครับ ขวามือก็จะเป็นแสงนะครับ ใส่เงาตกกระทบ ของวัตถุนะครับเป็นการลงรวมๆก่อนยังไม่ได้เก็บรายละเอียดมากครับ แล้วก็มีกระดาษรองมือเพื่อ มือจะได้ไม่โดนดินสอที่แรงเงาไป layer แรกนะครับ งานจะได้ดูสะอาดนะครับสะอาดตา เงาตกกระทบ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่า วัตถุนี้กลมมีมิติจะหลอกได้ด้วยแสงกับเงานะครับ ตอนนี้เริ่มใส่ layer น้ำหนัก2ขึ้นมาเป็นเงาเน้น เกลี่ยให้กลมกลืนกับเงาที่ลงรวมๆเมื่อกี้ครับ เป็น layer ที่3ขึ้นมาอีกนะครับใส่เงาเน้นเข้าไปนะครับ ให้เกิดมิติมีระยะมีปริมาตรถ้าใครเขียนนี่เก่งก็จะไปลงสีไปพัฒนาเป็นงาน อย่างอื่นที่เป็นงานสร้างสรรค์ ได้ดีนะครับเป็นพื้นฐานที่จะก้าวไปเรียนศิลปะขั้นสูงๆต่อไปนะครับใครมาเรียนศิลปะต้องเรียนวิชานี้นะครับวาดเขียน พื้นฐานนะครับ กำลังแรงเงา ตกทอดตกกระทบนะครับของวัตถุ แล้วก็แรงเงาที่เป็น background เพื่อผลักระยะให้หุ่นมีมิติยื่นออกมาจากกระดาษนะครับ จะสังเกตว่าเงาของ แอปเปิลจะมีความเข้มกว่าเงาของวัตถุสีขาวนะครับ เริ่มเก็บรายละเอียดให้มีมิติมีระยะมีความปราณีตขึ้นมาครับ นักศึกษาจะได้ดูตัวอย่างในการเขียนที่ถูกต้อง ครับ เพื่อ จะได้ไปพัฒนาในการเรียนวิชาอื่นต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ